สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวการใช้บริการของการเอารถเข้าซ่อมอู่ของประกันภัยรถยนต์ AXA นะคะ รู้สึกประทับใจมาก แล้วก็ทำให้ความคิดที่ว่าการเอารถเข้าอู่เนี่ยเป็นเรื่องยุ่งยากเนี่ยไม่ใช่อีกต่อไปค่ะเพราะ AXA เขามีบริการเสริมที่ชื่อว่า AXA Preferred Garage หรือว่าเรียกภาษาไทยว่าอู่ระดับคุณภาพ ซึ่งเป็นบริการเสริมที่ AXA เขามีไว้ให้กับลูกค้าทุกคนที่ซื้อประกันภัยรถยนต์จาก AXA นะคะ ความพิเศษของบริการนี้มีดังต่อไปนี้ค่ะ ข้อ 1 บริการซ่อมได้ทันทีโดยที่ไม่ต้องรอคิว 2 ถ้าเกิดว่าเป็นบริการซ่อมสีเนี่ยเขาใช้สีที่มีคุณภาพมั่นใจได้ 3 รับประกันคุณภาพงานซ่อม 1 ปีหลังจากที่ซ่อมเสร็จด้วยนะ ข้อ 4 หลังจากที่เขาซ่อมเสร็จแล้วก่อนที่เขาจะส่งมอบรถคืนให้เราเขาก็จะล้างรถให้เราใหม่เอี่ยมเลยนะคะ ไปเที่ยวต่อได้เลย ข้อ 5 นะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่สะดวกที่จะไปที่อู่ด้วยตัวเองเขามีบริการรับส่งรถภายในรัศมี 10 กิโลเมตรจากอู่ด้วยนะคะ สะดวกมาก ตอนนี้นะคะ AXA เขามีทั้งหมด 18 อู่ที่เข้าเครือข่าย AXA Preferred Garage นะคะ แล้วเขาก็มีแผนที่จะขยายไปเรื่อยๆ ค่ะ ถ้าเกิดว่าต้องการรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถเข้าไปดูได้ที่ช่องทาง www.axa.co.th นะคะ